NEXEN เป็นยางจากประเทศเกาหลีที่โดดเด่นเรื่องความนุ่มเงียบ ทนทาน อายุการใช้งานที่ยาวนาน แถมราคายังดีเหมาะกับเศรษฐกิจตอนนี้ และที่สำคัญยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วันนี้ผมมาเปลี่ยนยางให้กับตัว Honda HR-V และยางที่ผมใช้ก็คือ NEXEN N'FERA SU4 แน่นอนวันนี้เราจะมารีวิวและทดสอบประสิทธิภาพของยาง NEXEN N'FERA SU4 ครับสำหรับยางนี้จะมีไฮไลท์หลักๆ อยู่ 4 ข้อ ข้อแรกคือความโดดเด่นในการขับขี่บนพื้นถนนแห้ง ข้อที่ 2 ความโดดเด่นในการขับขี่บนพื้นถนนเปียก ข้อที่ 3 คือความนุ่มนวล และข้อที่ 4 คือการควบคุม ยางนี้รองรับรถยนต์ได้หลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็น Honda HR-V คันนี้ก็คือจะอยู่ในกลุ่มของ BSUV แปลว่า Mazda CX-30 Toyota Corolla Cross ก็สามารถติดยางนี้ได้ นอกเหนือจากนี้รถ Eco Car หรือว่ารถ City Car ก็ได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Mazda 2 Honda City หรือว่า Toyota Yaris เป็นต้น นอกจากนี้อีกครับ กลุ่ม Medium Car หรือว่ารถขนาดกลางก็ได้เหมือนกันครับ เช่น Mazda 3 Toyota Altis Honda Civic เป็นต้นครับ ยาง NEXEN เป็นยางที่ไม่เคยถูก recall กลับมาเลย หรือเรียกกันง่ายๆก็คือ no ever recall โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่า product ไหนก็ตาม ไม่มากก็น้อยก็จะมีการเรียกคืนกลับมา เพราะว่าค้นพบ defect หรือว่าปัญหาภายหลัง การที่ยาง NEXEN ไม่เคยถูกเรียกกลับมาเลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่ถือว่าไม่ธรรมดาและบ่งบอกหรือว่าสื่อถึงคุณภาพของยางได้ดีมากๆเลยครับ จากที่ผมทราบมา NEXEN Tire ผลิตยางมาแล้วประมาณ 500 ล้านเส้น ถ้าคุณดูสถิตินะครับ การที่ NEXEN ไม่มีการ recall กลับมาแม้แต่เส้นเดียว ถ้าดูตัวเลข 0 จาก 500 ล้านเส้น อันนี้ถือว่าไม่ธรรมดาและสุดยอดมากๆเลยครับ OEM เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ไม่แน่ใจหรือว่าไม่ทราบว่า OEM คืออะไร OEM คือยางที่ติดมากับรถยนต์ตอนที่เราซื้อรถยนต์มาเลยครับ และเรื่องนี้สำคัญมาก ๆ เพราะว่าบ่งบอกหรือว่าชี้ถึงคุณภาพของยาง NEXEN จะติดมาให้กับ Porsche ถึง 3 รุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Cayenne Macan รวมถึง Panamera รวมถึงแบรนด์ BMW Mercedes-Benz และ Volkswagen และยังมีแบรนด์อื่น ๆ อีกมากมายเลยครับ คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่า NEXEN Tire นะครับ ได้รับรางวัลความพึงพอใจอันดับที่ 1 ของประเทศเกาหลีมา 12 ปีซ้อนแล้วนะครับ และอีกข้อมูลที่สำคัญคือ NEXEN นะครับ เป็นผู้สนับสนุนให้กับทีม Manchester City มา 8 ปีแล้วครับสำหรับท่านใดที่เป็นแฟนฟุตบอล หรือว่าเป็นแฟน Manchester City นะครับ และแบบอยากจะสนับสนุนทีมโดยแบบทางอ้อม ก็ลองไปเปลี่ยนยางก็ได้นะครับ จากคุณสมบัติต่างๆของยาง NEXEN นะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะไปเปลี่ยนยางนะครับ คุณผู้ชมสามารถไปที่ LHT Thai นะครับ อันนี้อยู่ตรงรังสิตนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยครับ สามารถไปเปลี่ยนได้ครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทดลองยางนี้กันก่อนครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมลองฟังเสียงก่อนนะครับ เพื่อจะได้ดู feeling นะครับ หลังจากที่เราได้เปลี่ยนยางไปแล้วนะครับ โอเค ไป จาก 40 แล้วครับ ทั้งหมดนี้คือเสียงเครื่องยนต์นะ ไม่เกี่ยวกับตัวยางนะครับ นี่100ละป้าบ เราลองหักดู นี่ รถมาโอเค นี่ประมาณ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คือถ้าเราตัดเสียงเครื่องยนต์ออกไปอะครับ เราจะสัมผัสได้เลยว่าเสียงยางเนี่ยคือถือว่ามันนุ่มและเสียงมันเงียบเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของยางนี้เลยนะ ถ้าคนดูจากที่ผมลองเปลี่ยนเลนเนี่ย แล้วเดี๋ยวตรงนี้นะครับ ขึ้นปึ๊บปึ๊บเนี่ยครับ มันเป็นเหมือนระนาบเล็กๆครับ ซึ่งตอนที่ขึ้นไปโดยปกติมันจะมีเสียงที่ดังกว่านี้ แต่อันเนี้ยถือว่าอยู่ในเลเวลหรือว่าอยู่ในระดับที่ ผมพึงพอใจเลยนะ มันเห็นความแตกต่างและชัดเจนอยู่ ลองเหยียบต่อ ปล่อยคันเร่ง ลองฟังเสียงนะครับจาก ยางนะครับ ผมสัมผัสได้เลยว่ามันเกาะถนนได้ดี สัมผัสกับผิวถนนได้ดี อันนี้คือความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลองหักดูอีกรอบนึง ลองเปลี่ยนเลนปกติทั่วไปในความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยประมาณ ลองเปลี่ยนดู ลองเร่ง ปล่อย เปลี่ยนเลน แต่ทั้งหลายทั้งปวงอันนี้คือถ้าเราดูพื้นถนนด้วยนะ อันนี้คือเป็นพื้นถนนแห้ง แต่ที่สำคัญคือมันเป็นถนนที่เรียบครับ แต่บางทีนะครับ เราอาจจะใช้แบบสัญชาตญาณคิดก็ได้ หรือว่าเรื่องปกติทั่วไปก็คือ ถ้าเราขับอยู่บนพื้นถนนที่มันเรียบๆเนียนๆดีๆอ่ะ บางทีมันอาจจะช่วย support ตัวยางด้วยซ้ำไป ซึ่งมันก็จริงในบางส่วนครับ แต่ส่วนใหญ่เลยก็คือยางต้องดีเหมือนกัน คือถ้ายางไม่ดีและคุณไปขับถนนให้มันเรียบแค่ไหนก็ตามครับ หรือว่าดีแค่ไหนก็ตาม มันก็จะไม่ได้ประสิทธิภาพเหมือนกัน คือเมื่อกี้ตอนเปลี่ยนเลนก็คือเป็นหัวข้อในการควบคุมอยู่แล้วนะ แต่นี่เราลองควบคุมแบบอยู่ในความเร็วที่อาจจะเร็วหน่อยแต่อยู่ในทางตรงนะครับ รู้สึก smooth นะ แล้วก็เปลี่ยนเลนต่อ เนี่ยครับ คือแบบ รู้สึกว่าขณะตอนที่เราเปลี่ยนเลน คือตัวยางอะครับ ยังเกาะกับตัวพื้นถนนได้ดีอยู่เลย ถ้าคุณฟังแล้วอะผมรู้สึกว่ามันก็โอเค คือมันจะต้องสังเกตจริงๆอะถึงเราจะได้ยินเสียงรบกวน ถ้าเราขับแบบเรื่อยๆ ปกติทั่วไป คืออันเนี้ยผมว่าโอเคเลย แต่ก็มันก็มีหลายปัจจัยนะ ในการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นตัวยางเป็นต้น แต่ยางก็คือ support อยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงล่างของตัวรถครับ คือแน่นอนสมมติถ้าช่วงล่างมันอาจจะไม่ได้ดีมากนัก แน่นอนว่า มันก็ทรงตัวอาจจะไม่ได้ perfect แต่การที่เราใช้ยางที่ดีหรือว่ายางที่โอเค มันก็มา support หรือว่ามันมาช่วยแบ่งเบาภาระของช่วงล่างนะครับ และในขณะเดียวกัน ถ้าช่วงล่างของรถเรามันดีอยู่แล้ว การที่เราใช้ยางที่ดีมันก็คือเป็นการ boost หรือว่าการเสริมเข้าไปอีกนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้ายางของเราไม่ดีแต่ช่วงล่างของเราดี มันอาจจะดึง potential หรือว่าความสามารถของเขาไม่ได้เต็มที่นั่นเองแบบ 100% ครับ อันนี้เรามาอยู่บนถนนที่เรียกว่าไม่ได้เรียบที่สุดนะครับ แล้วก็มีพวกดินพวกฝุ่น พวกก้อนหินเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพื่อเปรียบเทียบกันดูนะ อย่างแรกเลยคือแน่นอนไม่แน่ใจว่าในกล้องจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ อันนี้คือจะได้ยินเสียงพวกก้อนหินนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่สัมผัสได้เลยคือถึงแม้ถนนมันอาจจะไม่ได้เรียบ แต่หน้ายางอ่ะคือมันสัมผัสกับถนนได้ดีมากๆเลย คือมันไม่ได้รู้สึกว่ามันลอยหรือว่าบางส่วนมันหลุดๆไป ผมว่าอันนี้โอเคเลย เดี๋ยวลองดูกันต่อนะ อันนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนเลนกันดู สั้นๆป้าบเนี่ยผมรู้สึกมั่นใจอยู่นะ เพราะว่าเวลาผมเปลี่ยนเลนถึงแม้ถนนมันอาจจะไม่ได้เรียบอะแต่รู้สึกถึงความสมดุล เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังเสียงกันต่อนะ เป็นไอเดียนะครับ โอเค อันเนี้ยสมมุติถ้าเราอยู่บนถนนที่ไม่ได้เรียบมากนัก อย่างเช่นตอนนี้อะครับ ความนุ่ม อันนี้โอเคเลย หน้ายางที่สัมผัสกับถนน อันนี้โอเคที่ผมบอกไว้ แต่ถ้าพูดถึงเสียงรบกวนว่าเข้าไหม อันเนี้ยคือมีอยู่บ้างครับ เราจะได้ยินอยู่บ้าง แต่ถ้าเราเทียบแล้วว่าอันเนี้ยก็ถือว่าอยู่ในเลเวลหรือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะ เพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันก็มีหลายปัจจัยอยู่ไม่ใช่แค่ตัวยางเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของตัวรถรวมถึงช่วงล่างครับ แต่การที่เราเปลี่ยนยาง ซึ่งมันเป็นชิ้นส่วนที่ถ้าพูดตรงๆก็คือเปลี่ยนง่ายกว่าเมื่อเทียบกับชิ้นส่วนอื่นๆ คือผมว่าอันเนี้ยมันก็ level up นะ หรือว่าเป็นการยกระดับของศักยภาพของตัวรถได้ดีอยู่ หากคุณผู้ชมท่านใดกำลังสนใจที่จะเปลี่ยนยางไปเป็น NEXEN N'FERA SU4 นะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยู่แถวรังสิตนะครับ ผมแนะนำให้ไปที่ร้าน LHT Thai นะครับ และยางนี้นะครับคุณผู้ชมมีโปรโมชั่นเยอะมากมายเลยครับ เมื่อเปลี่ยนยางครบ 4 เส้นลงทะเบียนรับฟรี การรับประกันบาด บวม แตกและเคลมฟรี 1 ปีหรือ 25,000 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังสามารถผ่อนยาง 0% นานสูงสุด 10 เดือน เฉพาะร้านค้าที่เข้าร่วมรายการเท่านั้นครับ ส่วนช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ก็มีหลากหลายที่อยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศ สามารถค้นหาตัวแทนใกล้บ้านของคุณได้ เข้าไปที่ Facebook และพิมพ์ว่า Nexen Tire Thailand นั่นเอง และร้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น B-Quik และ MMS ทุกสาขา รวมถึง Shopee และ Lazada เพียงค้นหาคำว่า Nexen Official Store หากคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามใดๆเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปที่ Facebook Page ของ NEXEN Tire Thailand นะครับ หรือเข้าไปที่ Line ครับ พิมพ์ว่า nexen.th ครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ